เลโอพบแผนที่โบราณในกล่องไม้เก่า เขาเป่าฝุ่นออกแล้วเห็นข้อความลอยขึ้น หากกล้าเสี่ยง จงตามหาสมบัติแห่งดาวประกายที่ซ่อนใต้เกาะเงามืด ทันใดนั้นแผนที่ส่องแสงวาบ เอมเบอร์หมาจิ้งจอกร้องบอกว่านี่คือโอกาส แต่ระวัง สมบัตินี้มีผู้ตามล่ามานับร้อยปี เสียงเคาะประตูดังขึ้น เลโอซ่อนแผนที่ไว้ในกระเป๋า แล้วพบว่าหน้าต่างห้องใต้หลังคาถูกเปิดออก ทั้งคู่เดินทางข้ามป่าลับแลน และพบประตูหินปริศนาข้อความบนประตูเขียนว่า จุดประกายดาวสามดวงจงเรียงตามแสงแห่งราตรี เอมเบอร์หมาจิ้งจอกสังเกตว่าดาวบนฟ้าคืนนี้เรียงเป็นรูปสามเหลี่ยม เลโอจึงใช้ธนูยิงลูกศรติดไฟไปยังจุดดาวสามจุด ประตูเปิดแล้ว แต่ด้านหลังคือเขาวงกตยักษ์ที่กำแพงขยับได้ ทั้งคู่ต้องแก้ปริศนาตามผนังเขาวงกตสิ่งที่มีตาแต่มองไม่เห็นมีปีกแต่บินไม่ได้ เอมเบอร์หมาจิ้งจอกร้องตอบ ลูกตุ้มนาฬิกา พอตอบถูกทางออกเปิดเป็นสะพานไม้แต่ทันใดนั้น เงาดำๆรูปมนุษย์ยักษ์ปรากฏขึ้น หลังหนีเขาวงกตพวกเขาต้องข้ามภูเขาไฟเอมเบอร์หมาจิ้งจอกเตือนว่า ระวังงูหินลาวา มันตื่นเมื่อมีเสียงดัง เลโอคิดแผนใช้กระจกสะท้อนแสงอาทิตย์เผารังผึ้งป่าให้แตนบินวุ่น ทำงูหินสับสนแล้วทั้งคู่รีบกระโดดข้ามหิน แต่เรือโจรสลัดของกัปตันแบล็คฮุกก็ปรากฏตัวบนท้องฟ้า กัปตันแบล็คฮุกขโมยแผนที่บางส่วนมาได้ และต้องการสมบัติเพื่อชุบชีวิตลูกเรือที่กลายเป็นเงา เลโอกับเอมเบอร์ต่อสู้ด้วยการปลดเชือกเรือให้ปะทะกัน กระเช้าลอยถูกเผาแต่พวกเขากระโดดหนีลงเกาะเงามืดได้ทัน ตรงหน้าคือปราสาทลอยน้ำที่ถูกสาปในห้องสมบัติมีหีบทองคำอยู่บนแท่นแต่รอบตัวคือกับดักลูกศรพิษและพื้นทรายดูด ทั้งคู่ต้องแก้3ปริศนา 1. ชั่งน้ำหนักอัญมณีเท่ากับความโลภของมนุษย์ เลโอใส่ทองคำ1ก้อนแทนใจที่โลภ 2. เปิดตู้เซฟด้วยนาฬิกาดาวที่ตรงกับเวลาในแผนที่ 3. เลือกระหว่างสมบัติหรือกุญแจไขคำสาป เลโอเลือกกุญแจ แล้วพบว่าสมบัติจริงคือแกนผลึกรักโลกที่ทำให้เกาะเงามืดไม่ถล่มลงมา กัปตันแบล็คฮุกตามมาถึงและขโมยผลึกไป แต่ผลึกทำลายผู้มีใจชั่ว เงามืดถูกล้างจนกัปตันกลับเป็นมนุษย์ธรรมดา เขาขอโทษและช่วยซ่อมเรือให้เลโอกลับบ้าน ผลึกวิเศษถูกส่งกลับไปยังแท่นเดิม เกาะเงามืดเริ่มจมลงแต่ทั้งคู่รีบขึ้นบอลลูนหนีทัน สมบัติที่แท้จริงคือ มิตรภาพและความกล้าที่จะเชื่อใจ กัปตันแบล็คฮุกเริ่มชีวิตใหม่เป็นช่างไม้ ส่วนแกนผลึกถูกเก็บเป็นความลับ จนกว่าโลกจะต้องการฮีโร่คนใหม่